ข้อ 8 x บวก 2y เท่ากับ9ครับ x บวก 2y เท่ากับ9เรียกว่าสารที่1น้องลองทำนะครับ สมการที่2คือ x กำลัง2บวก y กำลัง2เท่ากับ29 x กำลัง2บวก y กำลัง2เท่ากับ29น้องครับแบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่าสมการดีกรี1กับสมการดีกรี2เนี่ย แบบนี้ส่วนใหญ่แล้วเขาจะนิยมใช้การแทนค่า นะครับใช้การแทนค่าแทนลงไปเลยนะใช้การแทนค่า เดี๋ยวถ้าเป็น กำลังสองทั้งคู่เนี่ยเดี๋ยวจะมีวิธีการที่ต่างไปบางสมการก็เอามาหารกันบางสมการก็เอามาลบกันก็แล้วแต่ อ่ะลองคิดข้อ8เร็วบิวบิว I am บิว ฉันคือบิว
เราดูหนังแล้วว่า
อะไรเราเด็กสตูน น้องครับ ใช้การแทนค่าครับจากสมการที่1ครับ ย้าย 2y ไปด้านขวาจากสารที่1ครับ จะได้เป็น x นะครับมีค่าเท่ากับ9ลบด้วย 2y เรียกว่า สมการที่3สมการที่3เกิดจากสมการที่2แทน x เท่ากับ9ลบ 2y ลงไปในสารที่2ครับ แทน x เท่ากับ9ลบด้วย 2y ลงในสมการที่ ลงในสารที่2ลองคิดดูครับแต่พี่เดินดูนะว่าใครคิดมาแล้ว ดีมากครับน้องใหม่ ดีมากครับเก่งมาก ลองคิดดูนะครับ เด็กสะตูล เด็กสะตูล เด็กสะบัว รู้จักไหมสระบัว แหลมสมิลา แทนลงไปในทางที่2ฮะ x เป็น9ลบ 2y น้องครับนี่คือ x นะเป็น9ลบ 2y ทั้งหมดยกกำลัง2แล้วบวกด้วย y กำลัง2มีค่าเท่ากับ29หน้าลบหลังทั้งหมดยกกำลัง2ได้หน้ากำลัง2 9ยกกำลัง2ได้81ลบ2คูณหน้าคูณหลัง2คูณ9ได้18 18คูณกับ 2y ได้18คูณ 2y ได้ 36y บวกหลังกำลัง2 2y ทั้งหมดยกกำลัง2ใครบอกพี่ว่า 2y กำลัง2เกือบถูกต้องตอบว่าอะไรครับ 4y กำลัง2บวก y กำลัง2ครับ โอ้โหช่วงนี้ดารามาเป็นแถวครับพี่อ้ำมา พี่อ้ำมาเนี่ยครับพี่อ้ำปรากฏตัวหน่อยครับ แต่กี้นี่สกุล 2PM มานี่พี่อ้ำมา พี่อ้ำไม่ยอมปรากฏตัวนะครับ4y กำลังสองบวก y กำลังสองครับเป็น 5y กำลังสอง ไม่ใช่อ้ำพัชราภานะ ลบ 36y บวก 81 นะครับแล้วก็ลบ 29 นะครับเท่ากับ 0นะ ก็จะกลายเป็น 5y กำลังสองนะครับ ลบ 36y ต่อไปครับบวกด้วยอะไรครับ81ลบ29ได้อะไรครับ ได้52เท่ากับ0ขั้นตอนต่อไปนะครับคือการแยกองค์ประกอบพวกน้ำซึ่งเป็นภาระใหญ่หลวงของเราในตอนม.2 อ่ะลองแยกออกมาครับ เจอหรือยัง เจอหรือยัง13คูณ4ได้52นะบอกใบให้13คูณ4ได้13คูณ4ได้52อ่ะเจอยังแยกองค์ประกอบเอาลองหาดู ลองหาดูครับ ต้องขอเฉลยแล้วครับน้องคนไหนรู้ตัวนะครับว่าตัวเองยังไม่สามารถแยกประกอบนี้ได้คล่องนะครับ น้องๆครับให้น้องๆกลับไปทบทวนของม.2 เทอม2กับม.3 เทอม1ตรงนี้เป็นพื้นฐานของม.ปลายนะครับ ตรงนี้ก็จะกลายเป็น 5y กำลัง2เนี่ยแยกออกมาเป็น 5y กับ y นะครับ น้องๆครับส่วน52นะครับมันคือ13คูณ4น้องๆครับ หรืออาจจะเป็น26คูณ2ก็ได้นะครับข้อนี้เนี่ยพี่ขอใช้26คูณ2นะครับเหตุผลเพราะว่า เดี๋ยวใกล้คูณใกล้บวกกับไกลคูณไกลมันจะได้ลบ36นะครับตรงนี้กลายเป็นลบทั้งคู่ ทำความเข้าใจนะครับเพราะลบคูณลบได้บวก และใกล้คูณใกล้มันได้ลบ 26y ไกลคูณไกลมันได้ลบ 10y ลบ 26y ไปบวกกับลบ 10y มันจะกลายเป็นลบ 36y จำได้ไหม นี่ใกล้คูณใกล้บวกไกลคูณไกลต้องได้ตัวกลางของเทอมที่แล้วครับเทอมที่แล้วครับ น้องครับเพราะฉะนั้น y นะครับก็จะมีค่าเท่ากับย้ายลบ26ไปด้านขวาเป็น26ย้าย5จากคูณเป็นหาร ย้ายลบ2ไปด้านขวาเป็น2เดี๋ยวเราจะแทน y เป็น2นะครับแทน y ตรงนี้เป็น2กับ26ส่วน5เตรียมตัวนะครับ แทน y เป็น2แทน y เท่ากับ2ลงไปในสมการที่ ลงไปในสมการที่3นะครับ ก็จะได้เป็นอะไรครับ x เท่ากับ9ลบด้วย2คูณ y x ก็จะเท่ากับ9ลบ4เหลือ5ต่อไปนะครับแทน y เท่ากับเศษ26ส่วน5ลงไปในสารที่3ด้วยนะครับ แทน y เท่ากับเศษ26ส่วน5ลงไปในสารที่3ก็จะได้ออกมาเป็นอะไรครับ ได้ออกมาเป็น x เท่ากับ9 x เท่ากับ9นะครับลบด้วย2คูณด้วย y y คือเศษ26ส่วน5ทำความเข้าใจครับ น้องครับเลข9เนี่ยถ้าพี่ต้องการทำให้ส่วนเป็น5เนี่ย มันคือเศษ45ส่วน5กลายเป็น x นะครับเท่ากับเศษ45ส่วน5ลบด้วยเศษ52ส่วน5นะครับน้องๆครับลบกันแล้วจะติดลบ เศษ7ส่วน5คำตอบข้อนี้พี่ขอเป็นกลางกระดานตรงนี้ด้วยกันนะครับ น้องๆครับคำตอบข้อนี้คือคู่อันดับแรกนะครับ x เป็น5 y เป็น2คู่อันดับแรกนะครับ x เป็น5 y เป็น2และคู่อันดับที่2นะครับ x เป็นลบเศษ7ส่วน5 y เป็นเศษ26ส่วน5เรียบร้อยนะครับ